สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะสอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อ ใน classroom นะครับ เพื่อที่คุณครูจะได้ ให้คะแนนถูกต้องแล้วก็ ชื่อแล้วก็นามสกุลจะได้เข้าสู่ระบบฐานข้อมูลของคะแนนนะครับวิธีการเปลี่ยนชื่อง่ายๆครับ ก็เปิดที่ classroom นะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน classroom ที่นักเรียนได้ติดตั้งลงบน เครื่องนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับ classroom นะครับ ก็แตะเข้าไปเลยครับ ก็จะเข้ามาหน้าตาแบบนี้ ต่อไปครับ ก็ไปที่ แถบเมนูก็คือขีด 3 ขีดนี้นะครับ ตรงนี้ ด้านบนนี้นะครับ ก็แตะไปเลยครับ แล้วก็เลือกการตั้งค่า การตั้งค่าจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็แตะที่การตั้งค่า หลังจากนั้นนะครับ ก็ไปที่การเปลี่ยนชื่อตรงนี้ การเปลี่ยนชื่อ ก็แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สังเกตชื่อเรานะครับ ชื่ออีเมลของเรา จะเป็นแบบนี้นะครับอาจจะผิดนะครับ ให้ไปเปลี่ยนให้ถูกต้องโดยที่แตะที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ แถบเขาเรียกว่าแถบเมนูข้อมูลส่วนบุคคล ขอโทษทีครับ แถบเมนูข้อมูลส่วนบุคคลก็แตะเข้าไปเลยครับ ก็จะเห็นคำว่า ชื่อ ตรงนี้นะครับ วันเดือนปีเกิดเพศ ตรงนี้นะครับ ชื่อตรงนี้ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นนามสกุลอะไรมั่วไปหมด เดี๋ยวเราให้ไปเปลี่ยนทุกคนนะครับ เข้าไปเปลี่ยนรูปแบบตามครูนะครับ ดูให้ดีนะครับ รูปแบบต้องเหมือนครูเท่านั้นนะครับ แตะไปที่ชื่อหนึ่งครั้ง แล้ว ด้านบนตรงช่องชื่อด้านบนนี้นะครับ ช่องนี้ช่องแรกก่อนนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ ช่องแรกก็ พิมพ์ ห้องของนักเรียนไม่ต้องมีทับไม่ต้องมีขีดใดๆทั้งสิ้น อย่างเช่นป .5 ก็เขียนเลข 5 ห้องไหน ไม่ต้องมีขีดไม่ต้องมีทับนะครับ อย่างเช่นห้อง 1 ก็แตะ พิมพ์เลข 1 ต่อ 5 ไปเลย ห้อง 2 ก็พิมพ์เลข2ต่อ 5 ห้อง 3 ก็พิมพ์เลข 3 ต่อ 5 ห้อง 4 ก็พิมพ์อย่างนี้เลยนะครับของครูสมมติครูเลขห้อง 3 นะครับอ๋อโทษทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ5ป 5 ห้อง 3 ก็ต่อไปเลย ตามด้วยเครื่องหมายขีดหรือลบนะครับ เครื่องหมายขีด 53 ขีด ตามด้วยเลขที่ครับ เลขที่ 1 ก็ใส่เลขที่ 1 เลขที่ 2 ก็ใส่เลขที่ 2 เลขที่ 20 ก็ใส่เลขที่ 20 นะครับ ของครูสมมติของครูเลขที่ 49พอ 49 เสร็จแล้ว เลขที่เสร็จแล้ว 53 ห้อง5/3-49 ก็คือเลขที่นักเรียนเลขที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ แล้วต่อด้วยเครื่องหมายลบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตามด้วยนามสกุลภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์เป็นภาษาไทยก็กด ไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับ อันนี้ชื่ออย่างเดียว ห้อง 53-49 ขีดชื่อ แล้วก็นามสกุลก็นามสกุลนักเรียนครับ ก็ถ้ามันเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นคำว่าบันทึกไหมครับ ก็กดปุ่มบันทึก อันนี้ก็เป็นการแก้ไขเสร็จสิ้นก็ย้อนกลับไป กดปุ่ม back ย้อนกลับไป ตรงนี้ก็ปิดได้ครับ back กลับไป ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปดูไปตรวจสอบดูซิว่าชื่อเราแก้ไขถูกต้องไหม ก็แตะไปที่ห้องเรียนออนไลน์ชึบ แล้วก็ไปที่งานของฉัน งานของชั้นเรียนก็แตะเข้าไป แล้วก็ไปดูที่ หัวข้อนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แตะไปเลยครับ ชื่อเปลี่ยนยังเปลี่ยนแล้ว ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ถูกต้อง ชื่อนามสกุลห้องแล้วก็เลขที่ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ต้องทำแบบนี้นะครับ โอเคครับผม